สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมอยากจะมาแบ่งปันกับทุกๆคนในสิ่งที่ผมเชื่อ คือหลายๆคนก็ทราบดีนะครับ ว่าผมเนี่ยเกิดมาในครอบครัวที่ฐานะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็มีชีวิตวันนี้ก็คืออยู่อาศัยอยู่ที่ฝรั่งเศส แล้วก็เลือกที่จะอยู่กับธรรมชาติ แล้วก็พยายามทำให้ชีวิตของตัวเองอ่ะมีความสุขในทุกๆวัน การเป็นคนไทยอ่ะในต่างประเทศนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าโห อยู่เมืองนอกสบาย อยากจะทำอะไรก็ทำ มีเงินใช้ มีเงินเดือน แต่ก็มีหลายๆคนครับ ที่รู้ว่าการที่เราเป็นคนเอเชีย แล้วเรามาอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ย ความใช้การใช้ชีวิตเนี่ย มันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนในละคร แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งครับ ว่าคนไทยเนี่ยเก่ง เราเนี่ยสามารถที่จะจะเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยอยู่ที่ต่างประเทศได้ ผมนะครับ ต้องขอบคุณกำลังใจจากลูกค้าของผม พี่ๆหลายๆคนเนี่ย ที่เมตตาผมให้ผมเนี่ยได้ร่วมงานด้วย แล้วผมก็ค้นพบว่าพี่ๆหลายคนน่ะเก่งกันมากๆ มีพี่คนหนึ่งนะครับ ที่ผมรู้สึกว่าผมประทับใจเขามาก คือเขาเป็นแม่ครัวทำกับข้าว เขาทำกับข้าวเก่งมากเลย แต่ว่าเขาพูดภาษาฝรั่งเศสไม่ได้อะ แต่เขานะ คือสู้ที่จะเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเอง แล้วก็พยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันประสบความสำเร็จขึ้นมา ทุกวันนี้เขาก็ทำร้านคนเดียว แล้วก็พูดไม่ได้ใช่ไหม ก็มีเมนูร้าน แล้วก็เขียนไปให้หมดเลย แล้วให้ลูกค้าจิ้มเอา คือเขาไม่ได้คิดว่าการที่เขาพูดไม่เป็นน่ะมันเป็นอุปสรรคครับ แต่เขาก็คิดว่า อ้าว แล้วตอนที่ฉันขายข้าวผัดอยู่ที่เมืองไทย ฉันก็ให้ฝรั่งจิ้มเหมือนกัน เพราะฉะนั้นฉันอยู่ที่ฝรั่งเศสก็จิ้มเหมือนกัน คุณอยากกินอะไรก็บอกเบอร์ฉันมาสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ทุกอย่างก็แบบจบ perfect แล้วเรื่องทอนตังคิดตังก็กดเครื่องคิดเลขครับ แล้วก็บอกไปเลยว่าเท่าไหร่ คือไม่จำเป็นต้องไปคุยกับลูกค้า พี่อีกคนหนึ่งนะครับ ผมรู้สึกว่าเขาเนี่ยสร้างความประทับใจให้ผมแบบมากๆ เขาเนี่ยเป็นคนที่เคยเปิดร้านอยู่ที่เมืองไทย คือทำเล็บต่อผม เขามีร้านใหญ่อยู่ที่นั่น แล้ววันหนึ่งเขาก็ตัดสินใจครับ มาอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส แต่ไม่ว่าคุณจะเป็นใครจะเปิดร้านใหญ่ขนาดไหนอ่ะ เวลาคุณมาฝรั่งเศสเนี่ย คุณก็ต้องกลับมานับหนึ่งใหม่อยู่ดี แต่ผมเนี่ยเห็นว่าพี่คนนี้เขาก็อยากจะเอาความสามารถของเขาเนี่ยในการที่จะแบบว่าทำเล็บต่อผมทำทุกอย่างเนี่ยให้มันเกิดเป็น activity ขึ้นมาให้มันเกิดรายได้ขึ้นมาที่ประเทศฝรั่งเศส ทั้งๆที่เขาก็พูดฝรั่งเศสไม่ได้ แต่สิ่งที่เขาทำนะครับ เขาก็ไปเรียนภาษาเพิ่ม แล้วเขาก็จะพยายามแบบว่าเอาความรู้ของเขาเนี่ยกลับมาใช้ สิ่งที่พบเนี่ยคือเขาเป็น expert นะครับในเรื่องต่อผม และสุดท้ายถ้าเขาเปิดกิจการเรื่องต่อผม คือแน่นอนอยู่แล้วว่าเขาต้องเก่งที่สุดเป็นตัวอันดับต้นๆของประเทศฝรั่งเศสอยู่แล้ว ผมก็เป็นกำลังใจแล้วก็คอยลุ้นกับพี่เขาว่าวันหนึ่งอะเขาต้องมีสิ่งเนี้ยเกิดขึ้นแน่นอน พี่คนที่สามนะครับ ที่ผมเจอเนี่ยเป็นพี่ที่เขาเนี่ยชอบงานบริการงานนวดมากๆคือนวดไทยอะไรอย่างเงี้ยเป็นนวดแบบนวดจริงๆแบบว่านวดแบบออกแรงอะไรอย่างนี้นะ เขาก็พยายามที่จะนวด ทำนวดให้กับ เพื่อนเออให้กับลูกค้าฝรั่ง แต่ลูกค้าฝรั่งเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ชอบแบบอะไรที่มันแบบว่ายืดยืดแข็งแข็งทุบทุบคือนวดแผนไทยมันเจ็บอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เขาทำนะครับก็คือเขาก็ไปเรียนรู้ว่าลูกค้าของเขาชอบอะไรอ่ะโอเคไม่ได้ชอบนวดแบบเจ็บๆเนาะอาจจะชอบเป็นนวดน้ำมันอโรมาเทอราปีเขาก็พยายามที่จะ adapt ประยุกต์การนวดของเขาเนี่ยให้มันเหมาะสมกับตลาดที่อยู่ที่นี่ เสร็จแล้วนะครับยังไม่พอเขาเนี่ยก็ยังจะกลับไปที่เมืองไทยทุกๆปีเพื่อไปเรียนเพิ่ม คืออันนี้เป็นจุดที่ผมคิดว่า คุณไม่สามารถที่จะอยู่กับความรู้เดิมๆได้อะทุกๆครั้งคุณต้องไปเรียนเพิ่มแล้วผมก็รู้สึกประทับใจมากว่าเฮ้ย คนกล้าที่จะออกมาทำอะไรของตัวเองอยู่ที่ต่างประเทศ แล้วก็ยังมี mindset ที่คิดว่าตัวเองอะต้องเพิ่มความรู้อีกอะ ผมก็เลยรู้สึกเลื่อมใสพี่เขามากแล้วก็ประทับใจมากครับที่ที่เขาแบบกล้าที่จะทำอะไรแบบนี้ ยังมีพี่ๆอีกหลายคนนะครับ ที่คิดที่จะออกมาจากความอึดอัด ความเป็นพลเมืองชั้นสอง ออกมากันเถอะครับผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ ผมเองอ่ะเชื่อแบบเชื่อจริงๆนะ ว่าเราไม่ได้ด้อยกว่าใครแล้วก็เราจะประสบความสำเร็จ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจทุกคนนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ออกมาหรือว่าใครที่ยังแบบว่ายังกล้าๆกลัวๆอยู่เนี่ยเมสเสจมาหาผมแล้วผมจะบอกว่าปรับระบบความคิดแบบไหนทำให้เราเชื่อมั่นได้ถึงขนาดนี้ขอบคุณครับ